เลือกโครงการไหนคุ้มค่ากว่ากันระหว่างคนละครึ่งกับช้อปดีมีคืน ขาดเธอก็เศร้า ขาดเขาก็คงเสียภาษีใช่ไหมล่ะจ๊ะแม่มันเลือกยากจริงอยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคน สวัสดีค่ะ Money Monkey กับ Monkey จ๊ะโอ๋นะคะเล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้เป็น อี พี พิเศษหน่อย ปกติเราเจอกันทุกวันศุกร์ แต่ว่า อี พี นี้โอ๋ขอเลื่อนมาเป็นวันพฤหัสเลย เพื่อให้เข้ากับโครงการที่วันพรุ่งนี้เนี่ยรัฐจะเปิดให้ทุกคนลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งกันแล้วใช่ไหมโอก็เลยรีบไปหาข้อมูลมาเอามาฝากทุกคนให้รู้ก่อน เข้าใจก่อน จะได้ไม่ตัดสินใจผิดพลาดกันนะจ๊ะ กับ อี พี นี้เลย เลือกโครงการไหนคุ้มค่ากว่ากันระหว่างคนละครึ่งกับช้อปดีมีคืน ขาดเธอก็เศร้า ขาดเขาก็คงเสียภาษีใช่ไหมล่ะจ๊ะ แม่มันเลือกยากจริง อยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคน <laughs> สองโครงการเลย แต่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสองโครงการนี้เนี่ยรัฐบังคับว่าคุณจะต้องเลือกเพียงแค่โครงการเดียวเท่านั้น เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่าแต่ละโครงการเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้าง เพื่อจะได้ไม่ตัดสินใจผิดพลาด เดี๋ยวไปดูกัน แต่ก่อนจะไปฟังกันนะจ๊ะ ขอนิดนึง ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอกำลังใจให้โอและทีมงานด้วย คนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะ ตั้งใจทำมากๆเลยอะต้องบอกว่า อี พี นี้ยาวหน่อย แต่อยากให้ฟังให้จบจริงๆนะคะ เพราะว่าโอใส่รายละเอียดมาครบจบในคลิปเดียวเลย คือถ้าคุณดูจบเนี่ย คุณจะเข้าใจ สอง โครงการนี้อย่างถ่องแท้ แล้วก็เลือกได้เหมาะกับตัวเองแน่นอนค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ โครงการแรกนะคะ มีชื่อว่าโครงการคนละครึ่ง ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าคนละครึ่งหมายความว่ารัฐจ่ายเงินค่าสินค้า เครื่องดื่มและก็อาหารให้คุณเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจ่ายเอง สูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวันนะคะ ตลอดระยะเวลาร่วมโครงการคุณจะได้รับเงินสูงสุด สามพัน บาทค่ะ ซึ่งโอไปคำนวณมาแล้วว่าถ้าคุณใช้ยอดแบบว่าเต็มวงเงินต่อวันเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยคุณจะใช้ได้ทั้งหมด ยี่สิบ วันค่ะ ระยะเวลาในการใช้สิทธิ์นะคะคือตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือช่วงสิ้นปีค่ะ แคมเปญนี้เนี่ยเป็นแคมเปญที่รัฐเนี่ยจัดขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า หาบเล่แผงลอยรถพุ่มพวงที่เข้าร่วมโครงการ สังเกตง่ายๆว่าตามหน้าร้านเขาก็จะมีเหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์แปะอยู่ ก็ลองไปถามเขาก็ได้ว่าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเข้าร่วมเนี่ยคุณก็ใช้งานได้เลยค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมลงทะเบียนนะคะ ในฝั่งประชาชนเนี่ยคือคุณต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป สัญชาติไทย ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเข้าร่วมโครงการช้อปดีมีคืน ซึ่งแคมเปญนี้จะเปิดให้คุณลงทะเบียนวันแรกคือวันพรุ่งนี้ สิบหก ตุลาคม ตั้งแต่ หกโมงเช้า รับจำนวนจำกัดแค่ สิบ ล้านคนเท่านั้น โอ้ คุณจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีหรือเปล่า หลังจากลงทะเบียนเสร็จนะคะ คุณก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันสิทธิ์ภายใน สาม วัน เมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันสิทธิ์แล้วเนี่ย คุณก็รอไปใช้จ่ายช้อปปิ้งได้เลยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่า ยี่สิบสาม ตุลาคมแล้ว คุณยังไม่เปิดใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน คุณจะโดนตัดสิทธิ์ค่ะ ถ้า ยี่สิบสาม ตุลาคมนับไปก็คือครบกำหนดวันที่ ห้า พฤศจิกายนนั่นเองวิธีการใช้หลังร่วมโครงการก็ง่ายแสนง่ายค่ะ เพียงแค่คุณโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังขึ้นมานะคะ หลายคนอาจจะมีอยู่แล้ว ยืนยันตัวตนผ่าน G Wallet จากนั้นเนี่ยก็เติมเงินเข้าไป พอเติมเงินเข้าไปเสร็จ เวลาคุณไปซื้อสินค้านะคะ คุณก็แค่สแกน คิว อาร์ Code นะ เดี๋ยวคนขายเนี่ยเขาจะบอกคุณเอง สแกนปุ๊บก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมาว่าคุณต้องชำระเงินค่าสินค้าเท่าไหร่ ตรวจสอบยอด จากนั้นก็กดชำระเงิน แค่นั้นหมดขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างที่บอกว่ารัฐจะจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ คุณซื้อสินค้า สองร้อย บาท รัฐจ่าย หนึ่งร้อย คุณจ่าย หนึ่งร้อย แล้วถ้าคุณซื้อสินค้า สี่ร้อย บาทล่ะ คุณจ่ายเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท รัฐจ่ายให้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะถูกต้องแล้ว ไม่ว่าคุณจะซื้อสินค้าเยอะแค่ไหน แต่ต่อวันรัฐจะจ่ายให้คุณสูงสุดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ รวมระยะเวลาทั้งสิ้นเนี่ยหมดโครงการคุณได้เงินทั้งหมด สามพัน บาทจ้า ไปดูกันต่อกับอีกหนึ่งโครงการก็คือช้อปดีมีคืน ลดหย่อนภาษีสูงสุด สามหมื่น บาท เฮ้ยเดี๋ยวก่อน บางคนได้ยินคำนี้คำว่า สามหมื่น บาทแล้วตาลุกวาวเลย โห เราจะได้รับเงินคืนมาจากการลดหย่อนภาษีสูงสุด สามหมื่น บาทเลยเหรอ ผิดนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆ เพราะไอ้ตัวเลข สามหมื่น บาทเนี่ยหมายถึงว่าเป็นราคาสินค้าสูงที่สุดที่คุณซื้อได้ แล้วจะนำยอดเนี้ยมาคำนวณในการลดหย่อนภาษีจากฐานภาษีของคุณค่ะ ถูกแล้วค่ะ นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับเงินคืนมามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับฐานภาษีของคุณ ซึ่งก็มีตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไล่ไปจนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แคมเปญนี้เนี่ยรัฐบาลทำขึ้นมาเพื่อหวังที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม กระตุ้นคนไทยให้อ่านหนังสือมากขึ้น รวมทั้งส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือที่เรียกว่า โอ ท็อป นั่นเอง ทีนี้มาดูกันนะคะว่าคุณเนี่ยเสียภาษีต่อปีเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจาก สามหมื่น บาทเนี่ยคุณจะได้รับการลดหย่อนภาษีสูงที่สุดกี่บาท ขั้นแรกคือคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเสียภาษีต่อปีเท่าไหร่ สำหรับฐานภาษีของประเทศไทยนะคะ ก็คือบุคคลที่มีรายได้ต่อปีสุทธิแล้วเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยต้องเสียภาษีเริ่มต้นก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีรายได้ต่อปีรวมกันที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทเนี่ยคุณก็ต้องเสียภาษีแล้ว สำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่าเอาแล้วฉันเสียภาษีเท่าไหร่แล้วฉันจะได้ลดหย่อนเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูตามตารางนี้ไปพร้อมๆกันไปช้าๆนะคะรับรองว่าเห็นตารางนี้คุณจะไม่งงแน่นอน ขึ้นมาเลยค่ะ ปริ้ง อ่า เนรมิตได้ดั่งใจขอบคุณน้องต่ายนะคะ ฐานภาษีของคุณสตาร์ตตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือคุณมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาท ไปจนถึง สามแสน บาท คุณเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นำมาลดหย่อนภาษีจากการซื้อสินค้า สามหมื่น บาท ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น บาท นั่นก็คือสูงสุด คุณได้รับการลดหย่อนภาษีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ตามทันไหมคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือคุณมีเงินเดือนตั้งแต่ สามแสนหนึ่ง บาท ไปจนถึง ห้าแสน บาทค่ะ คุณจะได้รับการลดหย่อนภาษีจากเงิน สามหมื่น บาท สูงที่สุดอยู่ที่ สามพัน บาทค่ะ เสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือคุณมีรายได้ตั้งแต่ ห้าแสนหนึ่ง บาท ไปจนถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท คุณจะได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีสูงที่สุดจากเงิน สามหมื่น บาท ก็คือ สี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็ไล่ไปเลยนะฮะ เสียภาษีกี่บาทกี่บาท ไปจนถึงสูงที่สุดก็คือเสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โอ้โห อันนั้นน่าจะเป็นระดับแบบว่าเจ้าของธุรกิจเศรษฐีหรือไม่ก็ดารานะคะ เสียภาษีสูงที่สุดแล้ว คือคุณมีรายได้สุทธิต่อปีเนี่ยอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่ง บาทขึ้นไป อืม อยากจะไปอยู่ฐานภาษีนั้นจังเลยอะ เสียเยอะแสดงว่าได้เยอะใช่ไหม แต่ของเราคงจะไม่ถึงใช่ไหมคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้ที่เขาเสียภาษีสูงที่สุดเนี่ย เขาได้รับการลดหย่อนภาษีจากแคมเปญนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งก็บอกเลยว่ามันอาจจะดูเยอะสำหรับเราๆเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีรายได้ขนาดนั้นเนี่ย ลดหย่อนภาษี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเนี่ยมันคงจะไม่เท่าไหร่สำหรับระดับพวกเขาอะนะคะ แต่นั่นแหละอย่างที่บอกนี่คือยอดที่คุณจะได้ในการลดหย่อนภาษีตามจริง จากราคาสินค้า สามหมื่น บาทที่คุณซื้อ ถ้าคุณเข้าร่วมแคมเปญนี้ค่ะ เงื่อนไขแล้วก็คุณสมบัติในการเข้าร่วมแคมเปญนี้นะคะ ก็คือว่าต้องเป็นบุคคลที่มีการเสียภาษีเงินได้บุคคลรายปีนะ คือคุณเสียภาษีนั่นแหละ คุณก็เข้าร่วมโครงการนี้ได้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะเวลาในการใช้สิทธิ์นี้นะคะ คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเลย การลดหย่อนภาษีก็คือลดหย่อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือที่เราจะยื่นต้นปี หกสี่ นี่แหละค่ะ ก็คือยื่นได้เลย ใช้ซื้อสินค้าได้ทุกอย่างที่ผู้ค้าเนี่ยเขาจดทะเบียนเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่เราเรียกกันว่า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก็บความรู้นิดนึงนะคะ ก็คือว่าเป็นผู้ค้าที่มีรายได้ต่อปีเนี่ยเกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาทนั่นเองก็ต้องเข้ายื่นจดทะเบียนเสียภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงจะเป็นกลุ่มร้านค้ารายใหญ่ กลุ่มผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเนาะที่จะขายของพวกนี้แล้วก็มีรายได้เยอะขนาดนี้แล้วก็ไปซื้อได้หมดเลย ยกเว้นเหมือนเดิมค่ะ แอลกอฮอล์ ยาสูบบุหรี่ ค่าบริการนำเที่ยว ค่าโรงแรมที่พักไม่ได้ ค่าน้ำมันรถ แก๊สรถยนต์ อันนี้ไม่ได้ ค่าซื้อยานพาหนะ รถ มอเตอร์ไซค์ เรือ อันนี้ไม่ได้ ค่าหนังสือพิมพ์แล้วก็นิตยสาร รวมทั้งหนังสือพิมพ์แบบ electronic book ที่ขายผ่านทางออนไลน์ด้วยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ ที่สำคัญขีดเส้นหนาๆ ตัวโตๆตรงนี้เลย หลังซื้อสินค้าแล้วอย่าลืมขอใบกำกับภาษีฉบับเต็มมานะคะเดี๋ยวจะหาว่าโอ้ไม่เตือนถ้าไม่ขอเนี่ยพอคุณยื่นไปแล้วกรมสรรพากรเขาเรียกตรวจหลักฐานแล้วคุณไม่มียื่นเนี่ยคุณอาจจะเสียสิทธิ์ตรงนี้ได้ย้ำตัวโตเลยนะคะหลังซื้อสินค้าที่จะเข้าร่วมแคมเปญนี้ทุกครั้งยื่นบัตรประชาชนไปแล้วก็บอกว่าขอใบกำกับภาษีรูปแบบฉบับเต็มมาด้วยค่ะเดี๋ยวจะหาโอไม่เตือนนะซึ่งวิธีการใช้โครงการช้อปดีมีคืนนะคะก็ง่ายมากๆคุณไม่ต้องไปลงทะเบียนที่ไหนเลยนะคะเพียงแค่ระยะเวลาเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะคุณไปซื้อสินค้าอะไรเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ขอใบกำกับภาษีมาเก็บเอาไว้แล้วพอถึงตอนที่คุณต้องยื่นภาษีประจำปีเนี่ยคุณก็กรอกลงไปในช่องที่ขอลดหย่อนภาษีว่าคุณเข้าร่วมโครงการช้อปดีมีคืนแล้วคุณก็เอาราคาสินค้าทั้งหมดเนี่ยที่คุณไปซื้อมาเนี่ยบวกบวกบวกกันแล้วก็กรอกตัวเลขเข้าไปในช่องนั้นแล้วก็เก็บหลักฐานเอาไว้พอถึงช่วงที่กรมสรรพากรเรียกตรวจเอกสารเนี่ยคุณก็นำใบกำกับภาษีที่คุณซื้อสินค้ามาเนี่ยส่งให้ทางกรมสรรพากรเขาตรวจแนบไปเท่านั้นเองไม่มีอะไรเหมือนกันขอยื่นลดหย่อนภาษีทั่วไปค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายละเอียดของสองโครงการไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งหรือว่าช้อปดีมีคืนก็หวังว่าจบคลิปเนี่ยหลายคนคงจะตัดสินใจได้แล้วล่ะว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับแคมเปญไหนมากกว่ากันไม่ใช่อะไรโอ้อยากอธิบายให้ฟังก่อนไม่อยากให้เสียสิทธิ์นะคะโดยความเห็นส่วนตัวเนี่ยคือถ้าให้โอพูดตรงโอมองว่าอย่างโครงการช้อปดีมีคืนเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือเป็นคนที่มีของชิ้นใหญ่ๆต้องการจะซื้อในช่วงปลายปีอยู่แล้วโดยที่ไม่ได้เดือดร้อนหรือว่าขัดสนเรื่องเงินนะอย่างเช่นว่าคุณต้องซื้อโน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือใหม่ในช่วงปลายปีตั้งใจอยู่แล้วยังไงก็จะซื้อถ้าคุณเข้าร่วมแคมเปญนี้ด้วยเนี่ยแล้วคุณเสียภาษีอยู่แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับคุณได้ cashback คืนมาโดยที่คุณไม่ได้เสียอะไรเพิ่มแต่อย่างเช่นนะคะถ้าคุณเสียภาษีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคุณได้เงินคืนสูงสุดจากแคมเปญนี้จากราคา สามหมื่น เนี่ยคุณได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้ามองกันที่ตัวเงินเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทมันก็น้อยกว่า สามพัน บาทที่คุณจะได้ถ้าคุณเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามองกันที่คุณค่าของสิ่งของซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าแคมเปญไหนที่คุณจะเลือกมันขึ้นอยู่กับของที่คุณจะซื้อแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคุณถ้าคุณเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้คืนจากแคมเปญนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ว่าคุณมีของชิ้นใหญ่ที่มันจำเป็นที่คุณต้องซื้ออยู่แล้วเนี่ย คุณเข้าร่วมโครงการนี้โอ้ว่ามันก็คุ้มเหมือนคุณได้ของแล้วก็ได้ cashback คืนมาด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วคุณจะเข้าร่วมโครงการนี้แค่เพราะว่าคุณกลัวเสียสิทธิ์เนี่ยอันนี้ก็อาจจะคิดทบทวนดีๆว่าเอ้ยไลฟ์สไตล์เราเหมาะกับแคมเปญนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าจริงๆเนี่ยคนละครึ่งคุณได้ สามพัน นะแต่ถ้าโครงการนี้คุณได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะก็เอาไปประกอบการพิจารณาก็แล้วกันสุดท้ายโอคงไม่สามารถจะบอกได้นะว่าใครเหมาะกับแคมเปญไหนก็ฟังข้อมูลแล้วก็ไปตัดสินใจดีๆจะได้ไม่ผิดพลาดสุดท้ายก็ขอให้พรทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะลงทะเบียนพรุ่งนี้คนละครึ่งทันทุกคนแล้วก็เลือกสิ่งดีๆที่ตอบโจทย์คุณได้มากที่สุดแล้วกันหมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใน Money Monkey อี พี ถัดไปอย่าลืมนะคะ ขอกำลังใจหน่อย กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เยอะๆเลย เป็นกำลังใจให้โอกับทีมงาน ข้อมูลที่ไปหามาทั้งหมดเนี่ย โอหามาด้วยตัวเอง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดโอต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ เจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ